วันนี้เราจะมาทำการขัดใสหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ แก้ไขนะครับ กระจกหน้าเรือนไมล์ตรงนี้นะครับเนี่ยฝาครอบเรือนไมล์ตัวนี้ที่มันเป็นรอยนะครับ เราจะใช้น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็ เอาน้ำมันเครื่องมาเดี๋ยวเราก็จะมาทาวนๆๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เนี่ยผมก็จะทาแล้วก็วนๆๆลักษณะแบบนี้นะครับ จากตัวเลขที่มันมองไม่เห็นตัวเลขเลยนะครับ ก็คือฝาครอบตรงนี้มันเป็นลายนะครับ เป็นลายแตกลายงานะครับ แบบนี้นะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไปตรงร่องนะครับร่องที่มันแตกลายงา มันจะทำให้ มันใสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะใสจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมองเห็นตัวเลขแล้วนะครับ เริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องอะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าน้ำมัน2ทีก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้มือถูถูถูนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการนี้นะครับเรา สามารถทำได้บ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำไปสักพักหนึ่งนะครับ ผ่านไปสักเดือนหนึ่งนะครับ มันก็จะเริ่ม นะครับ มันก็จะเริ่มแบบว่า <coughs> มันก็จะเริ่มหมองนะครับ เราก็ ทำซ้ำได้นะครับทำซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไปตรงรอยแตกตรงนี้นะครับ เข้าไปแทรกซึมในรอยแตกมันจะทำให้ปิดนะครับ ปิดรอยร้าวนะครับ เนี่ยมันจะมีรอยร้าวอยู่ตรงนี้นะครับ รอยร้าวพวกนี้นะครับน้ำมันเครื่องมันจะเข้าไปแทรกซึมนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ มันชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ามันชัดได้จริงหรือเปล่านะครับ สำหรับรถเก่าๆนะครับ ใช้งานมานานนะครับ ตรงฝาครอบเรือนไมล์ตัวนี้มันจะแตกนะครับ เป็นรอยร้าวนะครับ เราใช้น้ำมันเครื่องขัดๆถูๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มเห็นตัวเลขแล้วนะครับเนี่ยตัวเลขเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับ ขัดๆถูๆไปเรื่อยๆนะครับน้ำมันเครื่องที่มันจะแทรกซึมเข้าไปนะครับ ตรงรอยแตกร้าวนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำมันเครื่องนะครับ เราสามารถเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยมาขัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันก็เริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขัดไปแล้วนะครับ ผ่านไปสักเดือนหนึ่งมันเริ่มจะ หมองนะครับ เราก็ใช้น้ำมันเครื่องขัดได้นะครับ สามารถทำได้หลายรอบเลยนะครับ วิธีนี้นี่แทบจะไม่ได้ลงทุนเลยนะครับน้ำมันเครื่องเก่าที่เรา มีติดกระป๋องนะครับ มีค้างอยู่ในกระป๋องเนี่ยเราสามารถเทออกมาแล้วก็ใช้นิดเดียวเองนะครับ ใช้นิดเดียวเอง ไม่ได้ใช้เยอะเลยนะครับ ใช้แค่นิดเดียว ขัดไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับตัวเลขมันก็จะเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับ เงาแวบนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย จากตอนแรกนี่มองไม่เห็นตัวเลขเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาวิธีนี้นะครับไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นรอยเยอะเนี่ยอาจจะใช้เวลาขัดนิดนึงนะครับกว่าที่น้ำมันเครื่องมันจะแทรกซึมเข้าไป ตรงรอยแตกร้าวนะครับ ขัดขัดถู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 ขัดขัดไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ แวบโอ้โหใหม่เริ่มใหม่แล้วนะครับนี่ เหมือนกับได้ของใหม่เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เชื่อนะครับก็ลองไปทำได้เลยนะครับกรณีที่หน้าปัดเรือนไมล์เรานะครับกระจกหน้าปัดเรือนไมล์เรา มันเป็นรอยร้าวหรือว่ามัน ใช้งานมานานแล้วมันมองไม่ค่อยชัดนะครับให้เราใช้น้ำมันเครื่องทาแบบนี้ได้เลย ใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับมันจะแทรกซึมเข้าไปตรงรอยแตกร้าวนะครับ ขัดขัดถูๆไปแบบนี้เดี๋ยวมันก็สว่างกระจ่างใสเองเลยนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ตัวเลขเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ผมขัด เพิ่งจะ4 นาทีเองนะครับขัดได้สักพักเดียวเองนะครับมันก็เริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้มือวนๆๆๆไปแบบนี้เลย นะครับถ้าเกิดว่าเราพอใจแล้วก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังอยากขัดไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถขัดไปเรื่อยๆได้นะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับใช้แค่มือกับน้ำมันเครื่องนะครับวนไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเริ่มเงาแวบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็ดดูก่อนนะครับ ชูแวบโอ้โห เงาแวบ นี่เลยนะครับเหมือนใหม่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนใหม่เลย เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับใช้น้ำมันเครื่องเก่านะครับก็คือน้ำมันที่ติด ก้นขวดนะครับเนี่ยมันเวลาที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับมันจะมีน้ำมันเครื่องติดก้นขวดอยู่นิดนึงแล้วก็เทมาแล้วก็มาทาวนๆๆๆไปนะครับ ทำแค่นี้นะครับไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิด ว่ามันหมองเมื่อไหร่แล้วก็ทาเมื่อนั้นนะครับมันก็จะ ใสปิ้งเหมือนใหม่เลยนะครับลองดูนะครับ